ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ลองมาเจอกับ S4 นะครับ เมื่อกี้ไปถ่ายHTC One มาทีนี้ก็มาถ่ายมวยที่ถูกคู่นะครับ ก็คือ Samsung Galaxy S4 นั่นเอง
ก็บอกเมื่อวานทำงาน
feeling แรกในการจับนะครับ เบาเบากว่า HTC One เมื่อกี้ แต่ก็ ก่อนหน้านี้ผมก็ดูพวกรีวิว หรือว่าดูวิดีโอรีวิวของคนอื่นมาบ้างแล้วนะครับ ว่าตัว S4 นั้นเป็น ดูเป็น metal ดูเป็นเหล็กขึ้น แต่พอจับก็จริงก็ มันก็ดีขึ้นนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบ ยังไงอะมันก็ยังดูแบบ ดูไม่วัสดุงานประกอบดูไม่สมกับราคานะครับ ก็คือว่า Samsung ให้เหตุผลว่า ก็ เขาเรียกอะไรอะปั๊บ สามารถผลิตได้อย่างรวดเร็วก็เลยต้องทำพลาสติกออกมา อันนั้นก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ว่าการตลาด Samsung นั่นสุดยอดอยู่แล้ว ก็เลย ตอนนี้ได้ข่าวว่าขายได้10 ล้านเครื่องแล้วกี่วันอาร์ต
4 วัน
4 วันนะ4 วันแล้วแต่ว่าเร็วมากขายดีมากครับ เป็นตอนนี้ก็เป็น Android ที่ ขายดีที่สุดนะครับ เมื่อกี้อ่ะลองกล้องนะครับ กล้องตัวนี้จะเป็น13 ล้านนะ
13 ล้าน
13 ล้านอ๋ออันนี้ไอ้นั่นใช่ไหมมันเป็นพวก
อืม ดูว่าช็อต
ตัวนี้ กล้องหน้าดี ผมว่ารู้สึกว่าเนี่ยกล้องหน้าดีกว่าวันนะรู้สึกไหม
อืม
ชัดอะกล้องหน้าชัดเลยอะ ส่วนกล้องหลังก็ กล้องหลังของ HTC One มันจะเป็น4 ล้านแต่เป็น Ultra Pixel ตัวนี้มันจะเป็น โอ้ยนี่อันนี้ ไม่ใช่ตรงรุ่นนะครับ อันนี้เป็นราคาของตัว Note 8นี่ S4 สเปค ตัวนี้โมเดลที่ขายในประเทศไทยจะเป็น CPU 8 core อะไรนะ Octa เออ
Exynos อะไรสักอย่าง
Octa นั่นแหละ Octa ของ Samsung ส่วนเรื่อง TouchWiz เหรอ ถ้าไม่นับฟีเจอร์ที่ Samsung เพิ่มมาถ้าถามผมก็ไม่ต่างนะ เหมือนเดิม แล้วยิ่งตอนนี้ก็ ถ้าคนนี้ไม่ได้ชอบ TouchWiz มากมาย แล้วก็เป็นขา root ขาโมก็มันมีตัว S4 ที่เป็น Google Edition นะครับ ออกมาก็ลองเลือกดู แต่ว่าน่าจะไม่ขายใน
ประเทศไทย
ประเทศไทย น่าจะขายแค่อเมริกาก็ลองซื้อเครื่องที่ดูแล้วกัน ตัวนี้แต่ว่า Samsung จะดีกว่า HTC อยู่นิดนึงตรงไอ้เนี่ยครับ ตรง iOS ที่มากับตัวเครื่องจะเป็น ตรงไหนครับ
4.2 เหรอ
จะเป็น 4.2 แต่ของตัววันจะเป็นแค่ 4.1 แต่เอาก็จริง 4.1 กับ 4.2 นี่มันก็เป็น มันก็เป็น เขาเรียกกันนะ เป็น Jelly Bean เหมือนกันนะ ไม่ได้ต่างมาก 4.1 กับ 4.2 ไม่ได้ต่างมาก
ไม่ต่าง
แทบไม่ต่างใช่ไหม แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกนะครับ ว่าเรา ว่าแบบซื้อทั้งทีก็อยากได้รุ่นที่เป็นซอฟต์แวร์ล่าสุด แต่ว่าประมาณไม่เกิน1-2 สัปดาห์เนี่ยครับ ตัว HTC One ก็จะออก 4.2 มาให้นักเตะ ส่วนเรื่องอื่นก็ไม่ต้องลองเล่นอะไรมากครับเพราะมันก็ยังเป็น TouchWiz อะไรปกติอาจจะแค่ฟีเจอร์อะไรของ Samsung ก็น่าจะเคยเห็นมาพอสมควรแล้ว ส่วนเรื่องอื่นที่ผม ชอบกว่าวันก็บอกไปแล้วนะเมื่อกี้กล้องหน้าส่วนเรื่องอื่นเรื่องโดยภาพรวมเหรอ ผมยังชอบวันมากกว่านะเพราะรู้สึกว่ามันดูคุ้มราคามากกว่าดูแบบดูเหมือนดูแบบความรู้สึกผมนะอันนี้แฟนๆ Samsung อาจจะไม่ชอบแต่ว่าแบบ คือดูแล้วแบบรู้สึกว่า ตัว HTC อ่ะตั้งใจทำเครื่องมากกว่าคือตั้งใจทำแบบคือเหมือนกับว่าตั้งใจทำแบบยังไง โอ้หลายคนด้วยเหรอจะทายเลย แบบ คือนั่นแหละคือเหมือนกับว่าเอาใจใส่ทั้งตัว วัสดุงานประกอบและตัวไอ้นะครับตัว HTC Sense ก่อนหน้านี้ครับ HTC Sense 2 3 4 เนี่ย ดูเขาเรียกอะไรนะดูไม่ค่อยต่างแต่ว่าเนี่ยเพิ่งมา Sense 5นี่ก็รู้สึกว่า มีความเปลี่ยนแปลงในระดับหนึ่งเลยแหละก็โอเคผม happy กับตัวนั่นแหละ แต่แล้วบางคนบอกชอบ 5 นิ้วแต่ผม ไม่ชอบนะผมชอบตัว HTC มากกว่านะเนี่ยขนาดดูนะผมก็เป็นคนที่มือก็ ไม่เล็กหรอกนะมือผู้ชายปกตินะนี่สมมติอะเวลาเล่นปกติเราก็จับงี้ใช่ไหม เนี่ย ดูนะผมจะสาธิตให้ดู มัน ลำบากอะเนี่ยผมต้องเลื่อนมือไอ้นิ้วอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ถนัดอะ มันใหญ่ไปแต่ว่าตัวนี้จริงๆมันก็ ตัวเครื่องจริงๆก็ไม่ได้ต่าง S3 มากเพราะว่าสังเกตดูนะครับ ตัวขอบจอ S4 เนี่ยมันชิดเลยชิดเอกมากเลย ก็เลยดูไม่ได้ใหญ่มากนะไม่ได้ใหญ่แบบ
อืม
ถ้าเป็น Z จะใหญ่กว่านี้หน่อยไหม
เท่ากัน
เท่ากันนะ
อืม
ก็ประมาณนั้น โอเคครับ สวัสดีครับ